วัสดีค่ะวันนี้พบกับอาควาไฮโซบ้านนอกหรือว่าปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ปูก็จะมาแกง เขียวหวานฟักนะคะ ฟักเขียวนะคะ ฟักหอมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ฟักหอมหอมมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมเหมือนมะพร้าวเลยค่ะ แกงใส่ไก่นะคะ ก็จะมีพริกแกงนะคะพริกแกงเขียวหวานค่ะ ก็จะมีไก่นะคะ ไก่ตัวนี้ปูลวกไปแล้วนะคะตะกี้ลวกไว้ก่อนเพราะว่ากันคาวนะคะ แล้วก็มีใบโหระพานะคะ ที่ปูใช้เอง ตอนนี้เราเทกะทิลงไปในหม้อแล้วนะคะ จะใส่จะใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ เครื่องแกงเขียวหวาน ต้องเคี่ยวไปตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้กะทิได้ที่ละ ต้องเคี่ยวไปเลย หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ ใช้ไฟแรงนะคะตอนนี้ นิดนึง เพราะว่าเตาไฟฟ้าก็จะไม่เหมือนเตา อย่างอื่นนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็จะใส่เป็นไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่ เราจะใส่ไก่ที่ เรา ต้มไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปเคี่ยวกับ ไก่ที่เราต้มลงไปนะคะ เคี่ยว ต้องคนนะคะ คน เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ ใส่จัดเลยนะคะ กะทิได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะเติมน้ำลงไป นิดนึง ความสวยงาม เติมน้ำลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ เสียงดังนะคะ เวลาเปิดเครื่องดูดไฟ ดูด เอ่อ ดูดควันนะคะ ตอนนี้ปุ๊กก็เติมน้ำลงไปนิดนึง เพราะว่าใช้กะทิกล่องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กะทิที่แบบคั้นเองเราก็เติมเป็นหางกะทินะคะ ตอนนี้นะคะ จากนั้นก็เติมฟักหอมลงไปเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเนี่ย ถึงว่าปูบอกว่ากลิ่นหอมเหมือนมะพร้าวเลยนะคะ ใส่ลงไปไว้เลยนะคะ เขาจะได้สุกเร็วๆค่ะ ใส่ลงไปเลย เสียงที่ได้ยินแทรกคือลูกดู YouTube นะคะ แม่ไม่ได้เปิดอะไร น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ ปูก็จะปรุงรสไว้พร้อมเลยนะคะ ใส่ฟักลงไปแล้วปูก็จะปรุงรสไว้เลย แล้วก็จะปิดฝาเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่โหระพาลงไปนะคะ อันนี้จริงๆต้องเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้ไม่ได้เตรียมไว้ก็เลยเป็นน้ำตาลทรายแดงแทนลงไปนะคะ น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ประมาณสองช้อนนิดๆ เกือบสองช้อนนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ เกลือแกง เกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่ากะทิเขาจะเค็มเร็ว อย่าเพิ่งใส่เยอะ เกลือนิดนึง ปรุงเป็นน้ำปลาไปเลยค่ะ ปลาด้วยนิดนึง ระวังเค็มนะคะ ก็เป็น สุดท้าย ก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะ ทำให้ลูกนะคะ ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่ค่ะ นิดนึงก็พอค่ะ คนๆไว้นิดนึงแล้วก็จะปิดฝาแล้วนะคะ ปิดฝาแล้วก็รอรอเขาเดือดเขาก็เราก็จะมาชิมอีกรอบหนึ่งแล้วก็โรยโหระพานะคะ ตอนนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ ฟักเขียวนะคะ ซึ่งหอมมากเลยนะคะ ฟักเขียว วันนี้ก็สำหรับปูก็ลาไปก่อนนะคะ สำหรับครัวไฮโซบ้านนอกหรือว่าปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ